好，那现在我们开始说吧。啊，这个希望ทุกคนครับ希望ที่แปลว่าหวังว่า หรือแม้กระทั่งเป็นความหวังเลยนะ希望ไปดูตัวอย่างการใช้ครับ หรือใครคิดประโยคหรือแต่งประโยคอะไรออกอะคอมเมนต์ไว้เลยนะ希望你过得好，希望我们越来越好，希望你会喜欢ทุกคน EP นี้ครับกับคำว่า希望这个希望哈หวังว่าใช่ไหมครับ เป็นการที่บอกว่า ฉันหวังว่าเราหวังว่านะครับหรือแม้กระทั่งจะบอกว่าแปลว่าความหวัง เออ ไปดูตัวอย่างการใช้ เช่นเคยจัดมาให้我们现在哈开始เริ่มแต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด subscribe ติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ เป็นกำลังใจพวกเราในการทำ EP ต่อ ๆ ไปเรื่อยๆครับ ไปดูคำพูดแรกครับอันนี้ยาวหน่อยนะ ยาวไหมโอเค好希望大家梦想成真好希望หวังว่า大家哎这个大家大家ยังมีใครแปลว่าบ้านใหญ่ปะเนี่ยไม่เกี่ยวเลยนะ大家ฉบับหมายถึงทุกๆคนครับโอเค希望大家หวังว่าทุกๆคนเนี่ยนะครับ梦想这个梦想梦想梦想คือความใฝ่ฝันครับ ความใฝ่ฝันที่เราอยากจะเป็นอะไร อยากจะทำอะไร อยากจะให้มันเกิดอะไรขึ้น แต่เป็นเรื่องที่ดีนะ梦想成真这哈成真กลายเป็นจริงครับคำนี้มักจะมาคู่กัน梦想成真คือความฝันกลายเป็นจริง希望大家梦想成真หวังว่าทุกคนเนี่ยความฝันจะกลายเป็นจริง เออแปลตรงตัวเลยนะ希望大家梦想成真ไปดูคำพูดต่อมานะครับ อันนี้บอกว่าอะไรครับ希望你会喜欢这啊ดูสั้นๆนะ แต่ผมชวนพวกเราดูตัวนี้ครับ希望你หวังว่าคุณ会会บางคนเอ๊ะ会แปลว่าสามารถนี่แปลว่าแบบเราทำอะไรเป็นใช่ไหมเอ๊ะ我会说英语ฉันพูดภาษาอังกฤษเป็น我会开车อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่เพราะเราอย่าลืมนะครับ会สามารถสื่อถึงว่าจะเป็นอะไรนะครับโอเค希望你会喜欢ภาษาไทยก็มีหวังว่าคุณเนี่ยจะชอบ คือหวังว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น มักจะใช้会ตัวนี้เข้ามา好希望你会喜欢หวังว่าคุณเนี่ยจะชอบ โอเค ไม่งงนะ希望你会喜欢อารมณ์เหมือนแบบเราซื้อของขวัญมาครับ หรือซื้ออะไรบางอย่างที่เราคาดเดาว่าเขาน่าจะชอบ โอเค แล้วก็ซื้อตอนยื่นให้ แล้วก็บอกว่า好希望你会喜欢หวังว่าคุณเนี่ยจะชอบแบบนี้เป็นต้น好希望你会希望你会喜欢ต่อมาครับโอเค อันนี้เป็นการหวังว่าเหมือนกัน อันนี้อารมณ์เหมือนแบบตอนแนะนำตัวนะครับ เราไปอยู่ที่ใหม่ ๆ หรือว่าเราจะแนะนำอะไรบางอย่าง โดยที่แบบหวังว่าคนที่ฟังเนี่ยเขาจะชอบเรานะโอเค好希望大家喜欢我对，希望大家喜欢我，希望หวังว่าไงนะครับ大家哎大家เอามาใช้กันให้คล่องไปเลยครับกับคำว่า大家希望大家哈喜欢我หวังว่าทุกคนจะชอบฉัน อันนี้ประโยคนี้สั้นนะง่ายๆนะครับมักจะเป็นคำพูดปิดท้ายครับเวลาเราแนะนำตัวใช่ไหมก็ได้นะโอเค希望大家喜欢我นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบฉันอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคเอ้าอันนี้ง่าย ไปดูคำพูดต่อมานะครับโอเคอันเนี้ยถ้าใครดูคลิปเราบ่อยๆนะครับจะเป็นคำพูดที่ผมชอบพูดกับคำว่า越来越好เราเคยมีทำเสื้อไปด้วยใช่ไหมนะครับ越来越好ใช่ปะ越来越好ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ดูประโยคนี้ครับ希望我们越来越好ซึ่งดูครับ越来越好ถูกใช้เป็นคำพูดที่สื่อถึงว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต การทำงาน นะครับการเรียนหรือการทำอะไรก็ตามแต่ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งพอเราดูนะประโยคนี้จะสามารถใช้ได้ค่อนข้างกว้างนะครับ希望我们是吧希望我们越来越好แต่ในบริบทนี้อาจจะสื่อถึงแบบนี้ก็ได้ เป็นแฟนกัน สองคนแล้วก็หวังว่าความสัมพันธ์หน้าที่การงานการใช้ชีวิตคู่จะดีขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้นะครับหรือหมายถึงงานหรือว่าที่ผมบอกอย่างเมื่อกี้อะไรก็ตามแต่มันเป็นคำพูดกว้างๆนะครับ希望我们越来越好เปลี่ยนก็ได้希望大家อ่ะ大家เอามาใช้คล่องไปเลยครับ希望大家越来越好是吧希望大家越来越好หวังว่าทุกคนจะดีขึ้นเรื่อยๆคือไม่ว่าทำอะไรก็ตามอยู่ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตามนะครับลิ้นเริ่มพันกันก็ขอให้ดีขึ้นเรื่อยๆ对希望大家越来越好ไปดูต่อมานะครับคำพูดนี้ครับโอเคพอดูตัวหนังสือที่ขึ้นนะครับมีตัวคำว่า过เอ๊ะ过คือยังไงกับคำพูดนี้ที่บอกว่า希望你过得好โอเค ซึ่งเราดู过อาจจะคุ้นๆนะครับกับการที่บอกว่ามันแปลว่าเคยใช่ปะ来过เคยมา吃过去过吃过เคยกิน去过เคยไป แต่ไม่ใช่ครับ ในบริบทนี้คืออะไรเอา希望你过得好希望你หวังว่าคุณ过得ใช้ชีวิตครับ ดำรงชีวิตดำเนินชีวิตมีชีวิตเป็นไปอย่างยังไงก็ตามแต่อาจจะเป็นเรื่องงานหรือการใช้ชีวิตอยู่นะครับ好คือดี过得好อารมณ์แบบมีชีวิตดี นะครับ过得好คือชีวิตดีมีความสุขไม่มีปัญหาเรื่องเงินไม่มีเรื่องหนี้สินอะไรอารมณ์เนี้ยนะครับ过得好กินดีอยู่ดีมีกินมีอยู่นะครับมีที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ย过得好ใช่ป่ะโอเคแล้วก็แบบมีความสุขในชีวิต过得好ซึ่งดูประโยคนี้ครับ希望你过得好是吧？希望你过得好โอเค อันนี้ก็คือหวังว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีใช่ไหมหวังว่าคุณจะแบบ happy กับชีวิตนะครับมีความสุขนะครับหรือบางที希望你过得开心这开心คือ happy มีความสุขนะครับโอเค เอ้าพอพูดถึง开心ประโยคต่อไปก็มาเลยครับ希望你每天是吧？这个啊每天每天ทุกวัน开心มีความสุขคือหวังว่าคุณจะมีความสุขทุกวันครับ希望你是吧？你ก็คือคุณ แต่ก็ไม่ว่ากันนะ ถ้าสมมุติเราพูดกับคนหมู่มากนะครับ เราจะหวังว่าทุกคนก็เป็น你เป็น大家是吧？希望你每天开心是吧？每天ทุกวัน แต่หนึ่งจุดที่น่าสนใจสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนนะครับ ขอให้คุณมีความสุขทุกวันสังเกตนะครับว่าทุกวันนะครับช่วงเวลาทุกวันแบบทุกวันเลย มักจะอยู่ข้างหลังอันนี้ในภาษาไทย但是我们讲中文的时候แต่เวลาเราพูดภาษาจีนโอเค每天เราค่อย开心是吧？每天开心好，希望你每天开心对หวังว่าคุณจะมีความสุขทุกวันแบบนี้นะครับ เอาไปกันเรื่อยๆนะครับโอเค อันนี้เริ่มมาแนวแบบทำงานละนะครับเกี่ยวกับการทำงานโอเค好希望能有机会合作哎这个哈อารมณ์เหมือนว่าเราไป present งาน หรือเราไปคุยเรื่องงานนะครับโอเค แล้วก็ปิดท้ายด้วยประโยคนี้นะครับโอเค希望能有机会合作ก็คืออะไร希望คือหวังว่าครับ能คือสามารถ有คือมี机会哎这个机会哈机会สำคัญมากสิ่งนี้เพราะมันคือโอกาสนะครับโอเคเอา机会โอกาสแล้ว合作这样合作哈合作是吧？合作หมายถึงการร่วมงานครับ ร่วมงานกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการร่วมงานในองค์กรนะครับร่วมงานในลักษณะของธุรกิจนะครับทำธุรกิจร่วมกันนี่ใช้合作是吧？合作คือคำพื้นฐานที่ต้องรู้นะครับ合作นะครับ希望能有机会合作หวังว่าจะมีโอกาส ได้ร่วมงานกันครับ โอเค好希望能有机会合作แล้วก็ shake hand กันนะครับอารมณ์นี้เป็นต้นโอเค เอาไปดูกันต่อนะครับกับคำพูดต่อมานะครับโอเค ที่ผ่านมาเราจะพูดคำว่า希望หวังว่าหรือคาดหวังว่าอะไรบางอย่างใช่ไหมครับคราวนี้เราพูดแบบนี้ได้ไหมครับ你是我们的希望是吧？你是我们的希望อารมณ์เหมือนแบบโยนความกดดันมาให้เราแต่เพียงผู้เดียว เพราะอะไรครับ ภาษาไทยแปลบอกว่า คุณเนี่ยคือความหวังของพวกเราเลยนะครับอารมณ์แบบความหวังของหมู่บ้านนะครับ你是我们的希望这个希望คือหวังว่าใช่ไหมแต่คราวนี้มันสื่อถึงความหวังได้เลย好我们的希望好我们的希望คือความหวังของพวกเรา希望มาแปลว่าความหวังแล้วครับ ความหวังเลยโอเค หรือบางทีเราสามารถเปลี่ยนตัวประธานได้นะครับ เช่นสมมติอันนี้ผมเป็น你กับ我们เปลี่ยนบ้าง เช่น孩子是吧？孩子是父母的希望。孩子孩子คือเด็กใช่ปะแต่พวกเราอย่าลืมนะครับ孩子นอกจากแปลว่าเด็กคือแปลว่าลูก แปลว่าลูกก็ได้นะครับ ลูกสาวลูกชายนะครับ孩子是吧？孩子是父母的希望。父母父บิดา แต่ว่าถ้าภาษาไทยเราจะไม่ได้พูดว่าบิดามารดาบ่อยขนาดนั้นใช่ไหมครับ ถ้าสมมติภาษาจีน ถ้าสมมติคำว่า父母จะอารมณ์เหมือนแบบเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ พูดในเชิงที่ดูสุภาพขึ้นมานะครับโอเคหรือดูทางการขึ้นมาหน่อย好孩子是父母的希望。孩子เด็กๆเด็ก แต่ความหมายคือลูกนะครับ是父母父母พูดติดกัน父กับ母ก็คือคุณพ่อคุณแม่ต่อ希望เห็นไหมเป็นความหวังของคุณพ่อคุณแม่ครับ คือลูกเนี่ยเป็นความหวังของคุณพ่อคุณแม่แบบนี้เป็นต้นโอเค เป็นไงกันบ้างนะครับกับการใช้คำว่า希望希望ไม่ว่าจะเรียนภาษาจีนอยู่ระดับไหนนะครับ希望มักจะวนเวียนมาให้ได้ยินให้ได้พูดกันอยู่เป็นประจำเลย และเช่นเคยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมพวกเรากดไลค์นะครับที่สำคัญกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเวลามี EP ใหม่ๆใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะครับ好แล้วก็希望大家喜欢我หวังว่าทุกคนจะชอบผมด้วยนะครับโอเคเอาผมนะไม่ใช่ผมนะครับโอเค好行那我们下次อ๋อเดี๋ยวก่อนคอร์สเรียนนะครับสำหรับใครที่สนใจโอเค ไปดูกันสำหรับพวกเราที่สนใจคอร์สเรียนภาษาจีนกลางกับพวกเรา CLICK7CLUB ครับเราแบ่งเนื้อหาเอาไว้ให้นะครับตามระดับเลยนะครับมีตั้งแต่ปูพื้นฐานนะครับแล้วก็ต่อยอด 1 ต่อยอด 2 ต่อยอด 3 สามารถเลือกระดับที่เหมาะสมกับตัวเองได้เลยนะครับสามารถเลือกได้เลยแล้วถ้าสมมติว่าเรียนไปแล้วยากหรือง่ายเกินไปเนี่ยเรียนไป 1 วันนะครับสามารถที่จะแจ้งเปลี่ยนระดับได้นะ มีเนื้อหาให้เข้าดูได้เลยครับมีคลิปเรียนนะครับให้ดูได้อยู่แล้วแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือนะครับพวกเราสามารถที่จะนัดเรียนสดนะครับแต่ต้องนัดล่วงหน้านะกับผมนะครับสามารถเข้ามาเรียนได้เลยแบบตัวต่อตัว1ครั้งนะครับ1คอร์สเนี่ยสามารถเข้าเรียนได้1ครั้งเลยนะครับและก็จะมีนัดเรียนสดเพิ่มแบบกลุ่มนะครับอันนี้สามารถที่จะเข้าเรียนตามตารางเรียนได้ส่วนถ้าสมมติต้องการที่จะเจอกันแบบตัวต่อตัวนัดล่วงหน้านิดนึงนะครับอย่างน้อย1วันนะโอเคสามารถที่จะเข้ามาเรียนที่ห้องเรียนสดกันเลยก็ได้นะครับแบบตัวต่อตัวกับผมนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เรียนออนไลน์ก็ได้บางคนแบบอยู่ไกลไงไม่สะดวกเดินทางใช่ไหม และนะครับเนื้อหาทั้งหมดนะครับจะมีการบ้านนะครับจะมีการบ้านพิสูจน์ทดสอบความเข้าใจนะครับโอเคพิสูจน์เลยทดสอบแล้วกันทดสอบความเข้าใจนะครับดูว่าเราเข้าใจจริงหรือเปล่านะครับการบ้านก็คือเราสามารถพิมพ์ส่งนะครับเขียนถ่ายรูปส่งหรือนะครับสามารถที่จะส่งเสียงนะครับส่งเสียงเป็นการส่งการบ้านเข้ามาเพื่อทดสอบทักษะการพูดนะครับโอเคให้ผมฟังแล้วถ้าสมมติผิดหรือไม่โอเคตรงไหนเดี๋ยวผมก็จะแก้ส่งกลับไปให้แบบตัวต่อตัวเช่นกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับที่พูดมาทั้งหมดตรงนี้เนี่ย1ปีนะครับเรียนได้เลย1ปีนะครับโอเค ราคาเพียงแค่ 1,990 บาท แค่ 1,990 นะครับโอเค อันนี้นะเลือกได้เลยนะครับ และพิเศษนะครับสำหรับใครที่สมัครเรียนจากคลิปนี้นะ จะมีแถมฟรีให้อีกนะครับ อีก 30 วันไปเลย เพราะฉะนั้นรวมเป็น 1 ปีกับอีก 30 วันในราคาเพียงแค่ 1,990 บาท และมีชีตเรียนนะครับ ส่งไปให้ฟรีถึงบ้านกันไปเลยนะครับโอเค ส่งชีตเรียนให้ฟรีถึงบ้านด้วยนะครับ บางคนบอกว่าโอ้อันนี้โอ้ยเดี๋ยวต้องมาจ่ายอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า ไม่มีแล้วนะครับ ก็คือแค่นี้แหละแค่ 1,990 นะครับ เลือกไปเลย 1 ระดับนะครับ สามารถเรียนได้ 1 ปีนะครับ แต่นะครับเรามีทั้งหมด 4 ระดับใช่ไหมนะครับ ปูพื้นฐานต่อยอด 1 ต่อยอด 2 แล้วก็ต่อยอด 3 นะครับ บางคนบอกโอ้ยแค่ระดับเดียวไม่จุใจขอเหมา 4 ระดับเลยได้ไหมตั้งแต่ปูพื้นฐานเลยนะครับ หรือบางคนบอกเรียนมานานแล้วอยากจะทวนปูพื้นฐานด้วยนะครับ 4 ระดับโปรโมชั่นพิเศษแค่ 3,990 บาท เรียนได้ 1 ปี พอไหม1 ปี ต้อง 4 ระดับ 1 ปี ไม่พอ 1 ปีครึ่งนะครับเอาไปเลยนะครับ เพียงแค่ 3,990 บาทนะครับ เรียนได้ 1 ปีครึ่งนะครับ และอย่าลืมนะ สามารถที่จะนัดเรียนสดกับผมเพิ่มเติมกับผมได้นะครับ หรือว่าจะเข้าเรียนสดตามตารางเรียนก็ได้นะครับ จะมีแจ้งล่วงหน้าเนอะนะครับว่ามีแบบกลุ่มตอนไหนบ้างนะครับ แบบเรียนเดี่ยวก็สามารถที่จะนัดเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคเนาะ เอ้า แล้วก็ถ้าสนใจนะครับสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับ แล้วบางคนเพราะเราถ้าสมมติใครที่อยากจะทราบข้อมีข้อสงสัยเพิ่มเติมใช่ไหมก็สามารถที่จะทักถามกับแอดมินได้เลยโอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันในคอร์สเรียนโอเค พบกันครับ